เอาละค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ Sneaky Sasquatch นะคะ กับ Venni หนึ่งห้าเก้า ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราตื่นเช้ามา คนป่าอย่างเราต้องไปหากิน เย่เย่เราต้องรีบไปทำ quest แล้วเราก็ต้องรีบไปหาสมบัติ แล้วเราก็ต้องไปช่วยพี่หมีหาของกิน เย่ตอนนี้เราได้ซื้อชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะไปหา เดี๋ยวเราเพิ่งตื่นมานี่เราต้องกินก่อน โอ้ยหิวแล้วทุกคนงำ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 กิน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 พอดีจะไม่ค่อยรีบร้อนเลยเพราะต้องรีบกินแล้วก็รีบต้องรีบไปนะคะต้องรีบไปหาสมบัติแล้วก็ต้องรีบไปขับรถแล้วก็ต้องไปตกน้ำไปตกน้ำที่ไหนเราไปตกปลาขึ้นภูเขาทะเลทรายไปบนดอย แล้วก็วันนี้ Venni อยากจะไปชมเมืองหิมะกันนะทุกคน หิมะนี้มันต้องหนาวแน่ๆเลย โอ้ยไม่อยากจะคิด เฮ้ยพี่ตาย วันนี้พี่ตายจะไปอยู่ไหน พี่ตายจะไปอยู่ไหนไปอยู่แถวสนามกอล์ฟใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะไปหานะพี่ตายนะ แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่ามีอะไรขายเบิ้ง อันนี้มีเบ็ดตกปลา เราต้องซื้อ เราต้องไปตกปลาทุกคน ซื้อเลย เพราะเราจะไปขึ้นเขา ตีลังกา ตกปลา ว่ายน้ำ พายเรือ และก็ไปภูเขาหิมะวิวเราได้เบ็ดมาแล้ว เราก็จะไปตกเบ็ดปลา ไปตกปลาเบ็ด ไปตกปลา เอาเบ็ดไปตกปลา อ่าเขาสอนก่อน โอเค ยืดยางยืดยางยืด แล้วก็ปล่อยใช่ไหม เอ๊ะ ปลาตัวใหญ่จังเลย ปลากินหน่อย กินหน่อยปลา เราจะได้ปลาไปกิน เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ จุ๊บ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 กดจิ้ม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  ไม่ไม่ไม่ตัดฉันทำไม เฮ้ย นาย ช่วยพาฉันไปปล่อยที่สนามกอล์ฟหน่อยสิ อยู่สสนามกอล์ฟอะฉันอยากอยู่แถวนั้นมากเลย มันคงจะร่มรื่นแล้วก็ได้กินลูกกอล์ฟเยอะแยะมากมายเหมือนไข่ห่าน เดี๋ยวเราจะต้องเป้าหมายของเราคือไปหาขุดสมบัติ นี่เราเอาพวกมาไปขุดสมบัติกันทุกคน พี่ พี่หมี พี่หมีกินข้าวอิ่มแล้วแฟบไปเลยละกัน มา หาสมบัติแถวนี้กัน จักรยานร้อยหนึ่งเหรอ ยังไม่มีตังค์ไปซื้อเป็ดตกปลามา เดี๋ยวหาสมบัติแถวนี้ก่อนนะ มีไหม ไม่มีแฮะ สวัสดีครับ ลุง หลังบ้านมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถือเบ็ดตกปลา เรามาหาเขานี่ ใช่ไหม เราต้องโชว์โชว์เบ็ด สวัสดีลุง นี่เบ็ดตกปลาผมสวยไหม ผมอยากตกปลาแหละ ลุงช่วยสอนผมตกปลาได้ไหม มันมีปลาอะไรบ้างอะ ได้สิ นาย เบ็ดตกปลา การตกปลาเบ็ด การตกปลา มันต้องรำด้วยใจ ความมุ่งมั่น และการใช้เวลาด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ใจล่มๆ อย่ารีบร้อน เพราะฉะนั้นฉันมีอะไรให้นายอยู่ในบ้านนั่นแหละ ไปหาได้เลย อะไรเอ่ยอยู่ในบ้าน โอ้ คู่มือการตกปลานี่เอง ลุงฮะ ขอบคุณมากเลยฮะ คู่มือการตกปลา เดี๋ยวผมจะไปหาตกปลาได้เยอะๆ แล้วผมจะมาอวดลุงนะฮะ ได้เลยหนุ่ม ขอให้โชคดีล่ะ ตกปลาได้มาแล้ว ก็มาให้ฉันดูด้วยนะ ได้เลยครับลุง เย่ แล้วเราก็จะไปตกปลากัน มาเร็วไปตกปลากัน มาเร็วไปตกปลากัน ลุง พักผ่อน ผมไปตกปลาก่อนครับ โอ้ย ปลาสระนี้ตัวน้อยนิดจังเลย เอามา ตกปลาตกปลา เอาตัวเล็กก่อน ตัวเล็กก่อน จุ๋ม นี่ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อันใหญ่จัง น่าอร่อย น่าอร่อย ไหนไหนกินสิ เอ้ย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 มันจิ้ม มันจิ้มปากฉัน มันจิ้มปากฉัน มันจิ้มปากฉันไม่ เย้ เราได้ปลาแล้ว ปลาสีน้ำตาลนะครับ ไงลุงมาตกปลาด้วยกันไหม จะหมดสระแล้วนะ เหลืออีกสองตัว นี่นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ เราต้อง วับ นี่ เอ้ยเอ้ย ตอดแล้ว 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 เส้นเอ็นกระดิก เส้นเอ็นกระดิก ขอเส้นเอ็นกระดิก โอ้ นานกินจัง กินจักทีเถอะคุณเอ้ย เย้ มาเร็ว จิ้ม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  มาสิ มาสิ เย้ อันนี้ปลาสีส้ม ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นะ เย้ เหลืออีกตัว เหลืออีกตัว ฝั่งนู้นอะ ไม่เอาเหรอ อืม เอาแค่นี้ก็ได้ เอาแค่นี้ไปให้พี่หมีเราเสียเวลามากแล้ว เราจะไปหาขุดสมบัติต่อ ใช่ เรามาสนามกอล์ฟหวังว่าจะได้เจอกับพี่ต่ายนะ แถวนี้เรามาเปิดหีบสมบัติไปก่อนหน้านี้แล้วแถและไม่มีหลุมสมบัติด้วย ไม่มีใครเอามาซ่อนไว้แถวนี้เลยเหรอ ทำไมไม่มีเลยเหรอ รถลอก อีจะเปิดกระโปรงได้ เปิดกระโปรง มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ย เฮ้ยนายเดี๋ยวมาเล่นกอล์ฟด้วยนะ ตอนนี้ไปหาสมบัติก่อน ผจญภัยหาสมบัติแล้วก็หาพี่ต่ายด้วย เรายังเจอพี่ต่ายอยู่แถวไหนสักแห่งอยู่ใน สนามกอล์ฟแห่งนี้ ดูท่าว่าสนามกอล์ฟนี้จะใหญ่ใหญ่นะ เฮ้ย เราจับพี่ปามานี่ นี่นี่สสนามกอล์ฟใช่ไหม เราจับพี่ปามา แล้วเราจะพี่ปามาปล่อย แต่ตอนนี้ขอเสบียงเข้าเป๋า เย่ได้มา เยอะเลย นี่ปล่อยพี่ปา ขอบใจมากนะที่มาปล่อยฉันไว้แถวนี้ ขอบคุณจริงๆ ไม่เป็นไรพี่ปาขอให้ว่ายน้ำสนุกสนุกนะ เอ อู้ ได้แผนที่มาด้วย เย้เหลืออีกหกชิ้นเลยอ่ะ เฮ้ยโอ๊ย ลูกกอล์ฟไข่มันจะโดนหัวฉันอยู่แล้วนะ ขอโทษไอ้หนุ่ม อืม อืม ไม่ไหวเลยจริงๆ โอ้ย นี่สนามเจ็ดเหรอ วิปลาแถวนี้ก็มี โอ้ ถ้าเอาพี่ปลาเมื่อกี้นี่มาปล่อยตรงนี้แกจะอยู่ได้ไหมนะ แกตัวใหญ่จะตายไป เฮ้ย ตะกร้าอาหารแหละ มีกล้วย กับส้ม กินหน่อยไหมเรา เอ้ย หิวแล้ว กินอาหารกลางวันกัน เที่ยงแล้วทุกคน โอ้ย น้ำส้ม อ๋อย ขนม กินไม่หมดด้วย น้ำ แขนแขนแขน อิ่ม เช็ดปากหน่อยเรา เช็ดปากหน่อย เช็ดปาก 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 นี่ใครคนเยอะเลย คนเยอะแยะเลย อืม ไม่มี ไม่มีหลุมสมบัติเลย เฮ้ย ตะกร้าอาหารเอาไปฝากพี่หมี เราไปกินเผื่อพรุ่งนี้เช้าด้วย อู้น่องไก่ทั้งสองน่องเนี่ย ว้าว พูดแล้วก็อยากกินไก่ทอดเนาะ อยากกินไก่จังเลย ไฮ้ว่าไงหนูมาแข่งกันไหมวิ่งไปที่นี่ภายในห้าสิบเจ็ดวินาทีฉันจะให้โบนัสเธอยังงามตกลงหรือเปล่าตกลงฮะผมจะไปอยู่นี้เลยแป้งโฉม เย้ แป้งโฉมแล้ว มาแล้วก็ไอ้พวกนั้นไม่ได้เก็บด้วย <laughs> หวังว่าจะวิ่งไวนะไอไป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  แล้วไอ้ ตรงนั้นคือตรงไหนอ่ะ วิเรายังไม่เคยไปเลยมันอยู่ตรงไหนล่ะฮี ตายแล้ว เราไม่รู้เลย เราจะวิ่งไปไหนเนี่ยเราจะไปถูกที่ไหมอะ ตายแล้วอยู่ไหนเราขอหวังว่ามันจะ อยู่แถวนี้นะ ไปก่อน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 เจอกันเพียบเลย ไหลเนี่ย โอ้ยสะพาน ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย ใช่แหละ ทางนี้ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเลยอ่ะ โอ้ยจะหมดเวลาแล้ว ไม่รู้ว่าใช่ไม่รู้อะแต่ทางนี้ไม่มีอะไรเลยแต่น่าจะใช่นะเอ้ยใช่ใช่ใช่แถวนี้แหละนี่ร้อยร้อยห้าสองร้อย มันก็ต้องไปถึงหกร้อยนู่นใช่ไหม ใช่ ใช่แน่ อ้อยตอนนี้เราไปวิ่งกลับไปวิ่งมาดูแล้วก็สรุปว่าใช่ทางนั้นจริงๆนะทุกคนเราจะต้องวิ่งไปทางนั้นแต่เราจะไม่ขึ้นเราจะไม่เลี้ยวเข้าไปข้างบนเราจะวิ่งตรงมานี่แทนน่าจะใกล้กว่าเนี่ยเราจะไม่วิ่งตรงไปข้างบนนะเราจะมาทางนี้แทนโอเค ดูว่าจะทันหรือเปล่า พี่ตายอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ อ้าวพี่ต่ายอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ เฮ้ย พี่ต่าย ง่ายมาอีกแล้วจัดไปเลยพวกไปไวๆได้เลยที่นี่ กติกาเดิม ห้าสิบเจ็ดวินาทีทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ต้องทำได้แน่ Ready set go ป๊บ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 วิ่ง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 สับขาตีนแตกสับตีนแตกเลยพวก ไปใส่เกียร์มาวิ่งวิ่งวิ่งต้องทันดิต้องทันดิตรงนี้แหละถ้าไม่สะดุดอะไรนะ โอ้ยโอ้ยนี่แหละสะดุดตรงนี้แหละ ไม่เราไม่ขึ้นไปข้างบนเราจะเลี้ยวทางนี้นะทุกคนน่าจะใกล้กว่านะ ถ้าเทียบกับที่มาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ย อ้อมไปหน่อยไหมเรา น่าแบบซิกแซกซิกแซกได้ไหมแต่ซิกแซกก็จะเสี่ยงอีกแก โอ้ยยี่สิบวิทันไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยวิ่งอยู่ทำไมเรา ห้ามหยุดดิจิ้มต่อไปอย่ายกมือเด็ดขาด ใช่สามร้อย สามร้อยห้าสี่สาม สองหนึ่ง ศูนย์แล้วเราลงน้ำทำไม ไม่น่าเลยนี่นี่เห็นไหมใช่ เรามาดูแล้วโอ้ยน่าจะได้นะถ้าเมื่อกี้เราไม่ลงน้ำแล้วก็ตรงนั้นเราไม่อ้อมเกินไปแล้วเราก็ไม่เสียเวลาวกกลับตรงตรงพี่จิ้งจอกตอนนั้นอะ เอาใหม่ ไม่ยอมแพ้หรอก ไม่ยอมแพ้หรอก เออเราว่าเราถือพลั่วมันหนักไป เราจะต้อง เอาพลั่วเก็บแล้วเราก็วิ่งมือเปล่าดิเออวิ่งมาได้สองรอบมันหนักนะรู้ไหม เป็นเพราะพลั่วนี่แหละทำให้เราวิ่งช้า ใช่แน่ นี่เห็นไหมเวลาวิ่งกลับมา ตรงนี้ นับเวลาแล้ว ไม่น่าจะ ทัน มันน่าจะทัน มันน่าจะทัน ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก วิได้ ถ้าแบบไม่สะดุดอะไรนะ ขอให้ได้ ขอให้โดนกันแล้วกัน เฮ้ย วิ่งเหนื่อยแล้วนะ จะค่ำแล้วด้วย อุ้ย พอจะค่ำแล้วเราก็จะง่วงอะดิ อืม ตกลงพี่ต่ายวิ่งเลย เนี่ยได้แน่ ห้าสิบเจ็ด วินาที ทันยังไงก็ทัน ลุย Ready go ปั่นสิครับ ปั่นใส่เกียร์ เร็ว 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 มืดแล้วด้วย โอ้ย นี่ไม่สะดุดตรงนี้ถ้าเราอ้อมขึ้นไปโน่นก็จะช้าไปหน่อย ได้แน่รอบนี้ ไม่มีสะดุด เอา มองไอ้พี่จิ้งจอกนั่นจะทันไหมเนี่ย มัวหลบพุ่มอะ หลบพุ่ม เดี๋ยว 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 อย่า อย่า อย่าสะดุด ไม่ ยี่สิบหกวิ ได้ ได้ ยี่สิบ เออ ยี่สิบวิ ตรงนี้ถึง ยี่สิบ วิน่าจะได้ อุ้ย ถ้าแบบ อุ้ย แต่ตรงศาลเราจะอ้อมยังไงอะ อ้อมไม่ได้เลย เราต้องรีบวางแผน เราต้องรีบวางแผน จะอ้อมยังไงให้มันทันที่สุด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา โอ้ย อีก เสี้ยววิ เอ้ย เราไปสะดุดตรงพี่จิ้งจอกนั่นน่ะ โอ้ย ไม่ไหวเลย โอ้ย สะดุดตรงพี่จิ้งจอก เอามานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พี่ตาย มา เรานับมาแล้วทุกคน มันไม่ถึง ไม่ มัน ไอ้ห้าสิบเจ็ดวิอะถึง Venni ลองวิ่งในรับนับมาแล้วนะ ทันแหละ ทางนี้ได้แน่ ไม่ยอมแพ้หรอก เนี่ย เราอย่าเพิ่งเสียเวลาตรงนี้ เราต้องวิ่งตรง นั่น ไม่สะดุดเลย นี่ด้วย ไม่สะดุด คำนวณเส้นทางมาแล้ว รับรองรอบนี้ผ่าน ผ่านแน่ นี่ โอ้ย เฮ้ย อยากตีมือตัวเองจัง ยังจะไปชนมันอยู่นะ สะดุดหินหรือเปล่าเนี่ย ไม่สะดุด ไป ไป วิ่ง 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 ค่ำมืดดำตาเรามาวิ่งแข่งพี่กระต่ายอยู่เนี่ย ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยอ่ะ อ้อมสระดิทุกคน ทันยังไงก็ทันเนี่ยชิวๆ เพราะว่าเราคำนวณมาแล้ว เย้ โอ้ยไม่อยากจะสรวย เอาละ เราง่วงนอนอยู่อะเราจะนอนไหม ไงๆก็ไหนๆแล้ว คำนี้ขอเป็นเด็กดื้อแล้วกันนะไม่นอนฮัลโหลพี่แล็กคุณ มีอะไรให้ทำหรือเปล่าไง ฉันน่ะอยากให้เรามาแข่งรถกันนายสนหรือเปล่าสนสิฮะแข่งรถกัน มาเลยตามแสงไฟมานะพวก ไอ้ดิเกาเราคันไหนโอคันหลังเลย เฮ้ยคันหลังก็เกาเลย <laughs> เราคันหลังตอนนี้เราอยู่ที่สองเย่เย่เราอยู่ที่สอง เราอยู่ที่สอง สวยเลยสวยเลยเราอยู่ที่สอง นี่อย่าอ้อมเราต้องมาทางนี้ดิ อ้าว เฮ้ย ไม่ ไรวะ เอาแล้วยังจะไปชนไป มีทางลัดไหมอ่ะ แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเขาไปทางไหนถ้าเราจะไปทางลัด เซ็งเลย อุตส่าห์อดหลับอดนอนเนี่ย โอ้ย ไม่เนาะ เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่สิ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ part หน้าเราจะไปผจญภัยที่ไหนแล้วมาลุยกันสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เราก็จะนอนเหมือนกันนะบ๊ายบาย